สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเฮาครับ PK แนวคนบ้านนอกครับ มื้อนี้พามาปล่อยว่าวแล้วครับ ปล่อยว่าวครับ ลมเป็นลมฝนครับ หลังจากที่มื้อเช้าในช่วงเช้าๆ ผมปล่อยว่าวอีกุดครับ ช่วงเช้านี่ต้องบอกว่าฝนก็แบบลิ่นๆ นะครับ แต่ช่วงนี้บ่ายๆ เนี่ยฝนเริ่มแบบซาลงแน่ละครับ อ่อนกว่ามื้อเช้า เฮาก็เลยมาปล่อยว่าวจุฬาครับ บัดมื้อเช้าเฮาปล่อยว่าวอีกุดไปแล้ว นี่ครับว่าวจุฬาเฮา นี่ครับ ว่าวจุฬาปีก 170 เซนตัวเก่าแล้วครับ ปล่อยสลับกันครับ เพราะว่ามื้อเช้านี่ปล่อยบ่ได้ครับ มื้อเช้านี่ฝนลงแฮงครับ แต่ว่านี่ช่วงค่ำๆ ฝนซาแน่ล่ะครับ แต่ว่าสิลองมาปล่อยเบิ่ง เป็นไงสิขึ้นบ่ หลังจากมื้อเช้านี่ปล่อยว่าวอีกุดไป เอาว่าวอีกุดลงล่ะครับ สังเกตเบิ่งลมครับ ว่าวอีกุดเนี่ยเฮาเอาลงเรียบร้อยครับ ปล่อยเบิดมื้อครับ อ่ะ มาปล่อยว่าวจุฬาไปที่นี่ ไปกันเลยครับ ไปสถานที่หม่องเก่าเฮาพุ้นละ อ่ะ ผมผูกเข้าแล้วเรียบร้อยครับ มัดสัตว์เลย เตรียมตัวเลยครับ ว่าวหลุดมือครับ โอ้ย ยังบ่ทันซัดอยู่ครับ มันหลุดมือ อิหยังวะ แต่ว่าไปแล้วครับ สะดุดคันแทนาครับ <laughs> ว่าวหลุดมือไปเลย พุ้นครับ ขึ้นแล้วเรียบร้อยครับ ว่าวจุฬาเฮา โอ้ย เสียดายบ่เห็นช็อตตอนปล่อยเลย หลุดมือซื่อๆ ก็ขึ้น โอ้ย แล่นว่าวแข่งฝนครับ โอ้ย ถ้าเป็นถุงดำนี่ ปล่อยได้เบิดมื้อครับ เพราะว่าฟ้าบ่ฮ้องบ่เหลื่อมครับ ว่าวอีกุดนี่เอาลงหว่างโดนเติบครับ เบิดมื้อเลย แข่งฝนเลยครับ มีฝนช่วงหนึ่งตกแฮงครับ ตกแฮงบ่ลงเลย ว่าวอีกุด เพราะว่ามันติดถุงดำ มันบ่เปียกครับ ช่วงหนึ่งในช่วงประมาณ 10 โมงเช้ามั้ง ฝนตกแฮงเลยครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นกระดาษปูน ตกแฮงนี่ ผมว่ามีสิทธิ์ลงครับ เผลอๆ ว่าวสิขาดซ้ำบ่จักแหละ ว่าวจุฬาตัวนี้นี่ ปล่อยหลายเทื่อแล้วครับ ขึ้นดีอยู่ ค่อนข้างนิ่งอยู่ครับ ขอแต่ลมนิ่ง เฮ็ดเคราลอยๆ ครับตัวนี้ เพราะว่าลมมันกระชากมาแต่ละบาด คันเคราลอยๆ เคราสูงๆ มันก็สิบ่กินปีกครับ มันก็สิซ่อยรับ เว้าง่ายๆ ว่ามันก็สิ เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ มันสิเฮ็ดให้ปีกบ่กินลมหลาย แล้วปีกก็สิบ่หักครับ ถ้าเคราลอยเด้นี่ เฮ็ดเคราธรรมดานั่น คันมันกินลมหลายๆ นี่ ว่าวบ่มีหางนี่มันใช้ลมหลายครับ มันกินลมหลาย เดี๋ยวเฮาไปหม่องผูกจักคราวครับ เป็นไดว่าวเฮาดึงแฮงบ่ ไปกันเลยครับ ครับ มาฮอดหม่องผูกแล้วครับ โอ้ ลมครับพุ้นนะ ผูกไว้หม่องเดียวแล้วครับ กับว่าวอีกุด ไปเบิ่งก่อนดึงแฮงบ่ โอ้ย โอ้ ดึงอย่างแฮงเลยครับ พุ้นครับว่าวเฮา โอ้ ลมขนาดครับ เบิ่งนะครับ เบิ่งปลายไม้ครับ เบิ่งครับ โอ้ ตาย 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 ว่าวสิบ่หัก ปีกสิบ่หักซะบ่ ปล่อยเล่นเพื่อความสวยงามครับ แถวนี้พิกัดที่ผมอยู่คืออำเภอนาตาลครับ จังหวัดอุบลราชธานี แถวนี้มันบ่มีผู้ใดเล่นนะครับ มีแต่ผมนี่แหละครับ จนไทบ้านสิว่าผมเป็นบ้าครับ ป่วง ลมฝนซื่อๆ ก็แล่นว่าวเขาสิว่า มันบ่มีผู้ใดเล่นเลยเด้อครับ ผมสังเกตเบิ่งคัก บ่มีผู้ใดปล่อยเลย แต่ว่าทางอื่นนี่ ผมบ่รู้ว่ามีผู้ใดเล่นบ่ครับ ลมฝนครับ ถ้าเพื่อนๆ ท่านใดปล่อยว่าวลมฝนนำหยังก็บอกกันได้ครับ มีผู้ใดเล่นอยู่บ่ หรือว่าป่วงแต่ผมผู้เดียวนี่บ่ เบิ่งครับ ฟ้านี่บ่เห็นตะเว็นเลยครับ ตอนนี้ฝนก็ปล่อยๆ ครับ ตกส่ำนี้มันบ่พอสิเปียกย้อนดอกผมว่า ก็คือหว่างเว็น หว่างเว็นนี่ตกแฮงครับ ว่าวอีกุด อยู่ได้เสย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิจบเพียงเท่านี้แหละครับ คันผู้ใดมักก็อย่าลืมกดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ